เทรนด์ของราคาทอง
อาระอาราม Classic Classic.
คลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์อนาคตทองเรามองขาด
ไม่ว่าสัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำจะสร้างสถิติสูงสุดใหม่ที่ 1,921 ดอลลาร์ 15 เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะครับเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาแต่แล้วช่วงนี้ราคาทองคำเริ่มปรับตัวลดลงมาเนื่องจากว่านักลงทุนเริ่มหันไปถือครองดอลลาร์มากขึ้นตอนนี้ดอลลาร์แข็งค่าที่สุดนะครับในรอบ 6 เดือนเมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักๆตรวจสอบราคาทองคำล่าสุดนั้นปรากฏว่าราคาทองคำร่วงลงไปอีก 16 ดอลลาร์ที่ 1,843 ดอลลาร์ 50 เซนต์ต่อออนซ์นะครับส่วนราคาทองคำในประเทศราคาทองคำแท่งรับซื้อคืนที่ 26,300 ขายออก 26,400 และราคาทองรูปพรรณขายออกที่ 26,800 บาทนะครับทิศทางราคาทองคำเป็นอย่างไรต่อไปไปสอบถามกับคุณณัฐธี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Futures คุณณัฐธีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณธีระและท่านผู้ชมค่ะ
ครับราคาทองคำทำไมร่วงลงมาเพราะว่าทั้งที่กรีซก็น่าจะมีปัญหาน่าจะเข้าไปซื้อทองคำมากขึ้นนะครับ
ค่ะ คือตรงส่วนของกรีกเนี่ย พอมีปัญหานะคะ ค่าเงินยูโรก็อ่อนค่าลง เพราะฉะนั้นพอค่าเงินยูโรอ่อนค่าลง
ครับ
เงิน US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น อย่างที่คุณธีรัตน์ได้พูดไปนะคะ ค่าเงิน US ดอลลาร์นี่แข็งค่าขึ้นมามากนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ส่งผลลบต่อราคาทองคำในส่วนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนตอนนี้จะต้องติดตามให้ดีแล้วก็ซื้อขายตามกรอบแนวรับแนวต้าน เพราะว่าราคาทองคำในสัปดาห์นี้ยังดูเป็นไซด์เวย์อยู่นะคะ อย่างเราจะทราบว่ากรอบสัปดาห์นี้เราดูกันที่ 1,790 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์สำหรับแนวรับนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็แนวต้านที่ไฮเดิม 1,920 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งอย่างปัจจุบันต้องมาดูที่อย่างวันนี้นะคะ ก็ดูแนวรับแรกว่า 1,820 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ว่าจะหลุดลงไปไหมนะคะ ถ้าหลุดลงไปเราก็ไปดูแนวรับสำคัญ 1,790 หรือ 1,777 ถ้าเกิดว่าตรงนั้นถ้าหลุดลงไปเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีแล้ว
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดที่
อืม
1,820 US ดอลลาร์นะคะ หรือที่ 1,790 เราก็ยังมองว่าเป็นไซด์เวย์ของราคาทองคำอยู่ ก็ยังมองที่ไฮเดิม 1,920 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
อืมครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นักลงทุนต้องระมัดระวังมากโอกาสที่จะลงแรงก็มีขึ้นแรงก็ยังคงมีอยู่ใช่ไหมครับ
ก็มี ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ราคาทองคำจากแต่ก่อนนะคะ ราคาทองคำผันผวนต่อวันประมาณ 1% แต่ว่าช่วงนี้ราคาทองคำผันผวนต่อวันประมาณ 3-5% เลยทีเดียว อย่างตลาด
อืม
Gold Future ในบ้านเรานะคะ ในวันจันทร์หน้าที่ 19 กันยายนจะปรับหลักประกันขั้นต้นอีกแล้วนะคะ ปรับขึ้นอีกถึง 24% เลยทีเดียวนะคะสำหรับสัญญา
อืม
50 บาท ปรับจาก 74,100 บาท ขึ้นไปเป็น 52,150 บาท
ครับ
ซึ่งถือว่าปรับอีกครั้งค่อนข้างสูงมาก เพราะว่าตอนนี้ราคาทองคำมีความเสี่ยงเยอะแล้วก็ผันผวนมากเลยทีเดียวต่อวันค่ะ
ครับผมถ้ากรีซผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมาจริงๆอะไรจะเกิดขึ้นกับตลาดทองคำครับ
ตรงนี้นะคะ ถ้ากรีซผิดนัดชำระก็ส่งผลบวกต่อราคาทองคำได้เพราะว่าวิกฤต หนี้ยุโรปดูท่าแล้วเนี่ย ถ้ากรีซไม่สามารถบรรลุเป้าหมายงบประมาณหลายๆครั้งได้ แล้วก็
อืม
อาจจะผิดนัดชำระหนี้อาจจะทำให้หนี้ยุโรปเนี่ยแพร่กระจายออกไปในประเทศอื่นๆในยูโรโซนได้ ตรงนี้อาจจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแต่เราก็ต้องมาดูในด้าน
อืม
US ดอลลาร์ได้ ว่าถ้าเกิด US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมากๆ คนหันไปซื้อ US ดอลลาร์มากๆ ก็อาจจะส่งผลลบต่อราคาทองคำในส่วนหนึ่งได้ แต่ระยะยาวราคาทองคำก็ยังมองเป็นขาขึ้นอยู่ค่ะ
ครับทาง Classic Gold Futures ยังคงประเมินไหมครับว่าสิ้นปีจะเห็น
2,000 เหรียญใช่
2,000 ดอลลาร์
ก็ยังมองที่ 2,000 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ภายในระยะ 6 เดือนนะคะแต่ว่าในช่วงระยะสั้นในสัปดาห์นี้ก็ยังเป็น
ครับ
sideway อยู่
อืม
ก็ควรจะซื้อขายตามแนวรับ แล้วก็ขายตามแนวต้านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับส่วนราคาทองคำซื้อขายในประเทศถ้าเราดูจริงๆตอนนี้แม้ว่าราคาทองคำตลาดโลกจะปรับลงมาแต่ว่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงก็เลยทำให้ราคาทองคำในบ้านเรา
ไม่ค่อยลดลงมากใช่
ไม่ลงมามาก
อย่างราคาทองคำ ในบ้านเราล่าสุด 26,400 นะคะ เนื่องจากเงินบาทวันนี้ก็อ่อนค่าลงไปมากจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ 29 เหรียญเอ้ย 29 บาทกว่าๆ ตอนนี้นี่ 30.17 ประมาณนี้สำหรับเงินบาทในบ้านเราก็ถือว่าอ่อนค่าลงไปมากทำให้ราคาทองคำในบ้านเราไม่ได้ลดลงสักเท่าไหร่ค่ะ
ครับครับขอขอบพระคุณนะครับคุณนรีจุฑาวรากุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารประธานบริษัท
ขอบพระคุณค่ะ
Classic Gold Futures ที่ทุกๆวันจันทร์นะครับจะมาให้ทิศทางของราคาทองคำกับทางรายการของเรานะครับพักสักครู่นะครับช่วงหน้าใครจะเติมน้ำมันต้องมาติดตามนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันปรับลดลงมาแล้วครับ